มาแล้วครับขบวน 910 นะครับมาในเวลา 4:59 น.นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางกรุงเทพนะครับ มาครับ
แต่ล้อได้อย่างเดียว
คาลงสองฝั่งนะครับ มากันแล้ว
ลุงก็ไปอยู่กับ
เอาไปตั้งก่อน
ลุงก็ไปอยู่กับแอร์กี้
มาแล้วครับรถดีเซลรางนะครับหมายเลข1119นะครับ โอ้โห คันท้าย1130นะไปแล้วรอบสุดท้ายของ วัน นี้วันอะไรนะทุกคน รอบสุดท้ายของวันอาทิตย์นะไปแล้วพรุ่งนี้วันจันทร์นะเป็นรถดีเซลรางเพราะว่าวันหยุด ชดเชยนะครับ